สวัสดีค่ะ ณัฐมนเดชวัฒนาโกมล กรรมการผู้จัดการบริษัทมงคลทรัพย์อุตสาหกรรมจำกัด บริษัทของเราเนี่ยเป็นอู่ต่อประกอบรถไซโลบรรทุกอาหารสัตว์ อู่ของเราเนี่ยเปิดมาได้เกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ค่ะ ทั้งงานคุณภาพแล้วก็บริการ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็มีอีกบริษัทหนึ่งนะคะ เป็นบริษัทในกลุ่ม ชื่อบริษัทมงคลทรัพย์ทรานสปอร์ต มงคลทรัพย์ทรานสปอร์ต เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับด้านขนส่งรถบรรทุกอาหารสัตว์โดยเฉพาะค่ะ เราเป็นทั้งผู้ผลิตและเป็นทั้งผู้ใช้งาน ทำให้เราเข้าใจว่ารถประเภทไหนนะคะ ที่จะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้อย่างดีถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ ในการเลือกผลิตรถบรรทุกอาหารสัตว์ของเราอะนะคะ เราจะเลือกอุปกรณ์ที่มีคุณภาพนะคะ ได้มาตรฐานค่ะ สาเหตุที่เราเลือกทำความร่วมมือกับทางเวลอะนะคะ เนื่องจากว่าชุดช่วงล่าง Weweler เนี่ยเป็นชุดช่วงล่างที่ได้คุณภาพระดับยุโรปนะคะ มีทีมวิศวกรเข้ามาช่วยเราในการให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบขั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้า อีกทั้งนะคะ ข้อดีของชุดช่วงล่างนี้นะคะ ก็คืออ่าตัวชุดช่วงล่างเองเนี่ยสามารถที่จะยกเพลาได้นะคะ ต้องบอกว่าพฤติกรรมการขนส่งรถบรรทุกอาหารสัตว์แบบนี้ค่ะ คือเป็นการขนแบบหนักไปเบากลับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงขากลับที่เป็นน้ำหนักเบาเนี่ยการที่เราสามารถยกเพลาขึ้นมาได้เนี่ยจะทำให้ผู้ประกอบการนะคะ สามารถลดต้นทุนค่ะ ในเรื่องของค่า maintenance ยางนะคะ ลดต้นทุนเรื่องของค่าสึกหรอต่างๆอะค่ะ อันนี้เป็นข้อดีที่ทำให้เราเนี่ยเลือกใช้เวลค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ สิ่งสำคัญค่ะ ในกรณีที่ถ้าท่านนะคะ ต้องการที่จะติดต่อเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอู่ต่อประกอบรถบรรทุกอาหารสัตว์นะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ให้บริการขนส่งอาหารสัตว์นะคะ ที่มีคุณภาพนะคะ ก็สามารถติดต่อเรานะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไว้ที่ด้านล่างนะคะ อย่างในบริการขนส่งเนี่ยของเราเองก็มี คิว Mark นะคะ ทำให้ท่านมั่นใจได้ค่ะว่าเราเองให้บริการอย่างปลอดภัยและมีมาตรฐานค่ะ